ตำรวจร่วมกันจับกุมนายนฤเบศหรือเบลอายุ สามสิบห้า ปีในข้อหาค้ามนุษย์ได้ที่ถนนหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครหลังใช้ Twitter โพสต์ว่ามีเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีขายบริการทางเพศโดยคิดค่าบริการครั้งละ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทและมีการหักค่านายหน้าครั้งละ สามร้อย ถึง ห้าร้อย ก่อนจับกุมตำรวจส่งสายสืบไปติดต่อล่อซื้อเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาและพบว่ามีผู้เสียหายถูกนายเบลนำมาขายบริการทางเพศ สาม ราย อายุ สิบห้า ปี สิบหก ปี และ สิบเจ็ด ปี โดยนัดหมายกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอวานรนิวาสในราคาคนละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกุมและนายเบลรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา ภาพนาทีพบร่างน้องนิคุณทารกวัยสองเดือนจมอยู่ในน้ำใต้ถุนเป็นเพิงพักติดกับบ้านไม้สภาพทรุดตัวกำลังมีการรื้อถอนอยู่ภายในซอยติวานนท์ปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีแม่ของน้องนิคุณอายุ สิบเก้า ปีเล่าให้ฟังว่าก่อนที่น้องจะหายไป เจ็ดโมงเช้าของวันที่ หก มิถุนายนน้องอยู่บนฟูกกับยายส่วนเธอนอนอยู่อีกด้านหนึ่งของเพิงโดยมีผ้าปิดกั้นอยู่แต่ไม่ห่างกับจุดที่ลูกนอนกระทั่ง แปดโมงเช้าออกมาเห็นแม่นอนหลับอยู่คนเดียวจึงรู้ว่าลูกหายไปแต่คิดว่าลูกไม่น่าจะตกลงไปใต้ถุนบ้านเพราะลูกยังคอไม่แข็งและยังคลานไปไหนเองไม่ได้จากนั้นได้ออกตามหากับเพื่อนบ้านเพราะน้องเป็นเด็กน่ารักยิ้มง่ายมักจะมีเพื่อนมาอุ้มไปเลี้ยงเป็นประจำและประตูหน้าบ้านของเธอไม่ได้ล็อกเพราะมีช่างเดินเข้าออกตลอดเวลาสุดท้ายไม่คิดว่าลูกจะตกใต้ถุนเพราะถึงแม้ว่าที่พักจะเป็นเพิงแต่มีการกั้นแผ่นฝ้าเป็นอย่างดีไม่มีรูให้ลูกของเธอจะลอดตกลงไปได้จึงเชื่อว่าเป็นการลักพาตัวอย่างแน่นอนจนห้าโมงเย็นจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ด
ประมาณแปดโมงประมาณแปดโมงได้อ่าหนูหันมาไม่เจอลูกหนูแล้วหนูก็เลยเดินมาถามแม่ว่า
อืม ครับ ครับ
แม่ลูกหนูไปไหนอ่ะแม่เขาก็ตกใจขึ้นมาเอ้าเมื่อกี้ยังนอนเล่นตรงนี้อยู่เลยหนูก็เลยเดินไปหาหนูคิดว่าอยู่ในนู้นก็ไม่เจอเหมือนกันพี่
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ตอนห้าโมงอ่ะพี่ว่าคือมันหายจริงๆไม่มีใครเอาไปเล่นก็เลยไปแจ้งความ
ครับ ครับ อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ต่อมากู้ภัยและชาวบ้านนับสิบคนช่วยกันออกค้นหาตามจุดต่างๆรอบบ้านรวมถึงใต้ถุนบ้านที่เป็นคูน้ำกระทั่งช่วงสี่ทุ่มล่วงเลยมากว่า สิบห้า ชั่วโมงที่น้องหายตัวไปกู้ภัยใช้ไม้ควานสำรวจในคูน้ำใต้ถุนบ้านไม้ไปสัมผัสถูกกับบางสิ่งที่มีลักษณะนิ่มๆผิดสังเกตและเมื่อส่องไฟฉายเข้าไปก็พบเป็นร่างของน้องนิคุณจมอยู่ในคูน้ำใต้ถุนบ้านตรงกับจุดที่นอนพอดีลักษณะหัวทิ่มอยู่ในน้ำมีเพียงส่วนขาที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาเท่านั้นสร้างความแปลกใจให้กับเจ้าหน้าที่และเพื่อนบ้านที่มาช่วยค้นหาเพราะลักษณะที่พบร่างน้องผิดวิสัยที่เด็กสองเดือนจะตกลงไปเองได้ขณะที่ยายของน้องนิคุณคนที่อยู่กับน้องเป็นคนสุดท้ายให้การว่ายายนอนอยู่กับหลานโดยนอนขวางประตูด้านหน้าไว้ก่อนที่หลานจะหายตัวไปยังเอานมให้กินอยู่เลยไม่เชื่อว่าหลานจะร่วงลงไปเองได้เพราะไม่มีช่องว่างให้เด็กลอดลงไป หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าฟูกที่นอนของน้องนิคุณมีคราบเลือดจุดเล็กๆหนึ่งจุดทำให้เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสงสัยในการเสียชีวิตของเด็กส่วนผลชันสูตรเบื้องต้นน้องนิคุณกลับไม่มีบาดแผลตามร่างกายแต่อย่างใดเจ้าหน้าที่นำร่างของน้องส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ชันสูตรหาสาเหตุต่อไป ขณะที่ชุดสืบสวนเร่งลงพื้นที่สืบหาสาเหตุว่าเด็กตกลงไปได้อย่างไรและจะเรียกคนในครอบครัวและเพื่อนบ้านของน้องนิคุณไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
แม่พ่อเดินอยู่
คลิปที่ลูกสาวของพันตรีดำรงอ่ำทีมอายุ เจ็ดสิบ ปี ทหารเกษียณอายุราชการถ่ายเอาไว้ได้ หลังเห็นรถเก๋งสีดำของเพื่อนบ้านคู่กรณีเร่งเครื่องพุ่งตัวออกไปในจังหวะที่พ่อของเธอกำลังเดินออกกำลังกายอยู่ภายในซอยจนเกือบถูกรถชนทำให้มีปากเสียงกันพ่อของเธอก็โต้เถียงกับคนขับที่เป็นสาวทอมอย่างดุเดือดโดยมีแฟนสาวที่เป็นพยาบาลนั่งอยู่เบาะด้านข้างโดยฝ่ายทอมก็เถียงกลับบอกรถยังไม่ได้ชนและโต้กันด้วยถ้อยคำรุนแรงแม่ของเธอจึงตามไปสมทบช่วยพ่อโต้เถียงกันอยู่หลายนาทีถึงขั้นท้าแจ้งความแถมยังถอยรถจะพุ่งชนพ่อกับแม่เธออีก แต่ยังไม่จบเท่านี้สาวทอมพยายามที่จะถอยรถมาด่าท้าทายให้แจ้งความอีกจนแฟนสาวที่เป็นพยาบาลนั่งอยู่ข้างรถโผล่หน้าออกมาห้ามว่าพอแล้วค่ะพอแล้วแต่ถูกหลานของพันตรีดำรงสวนกลับว่าควรต้องบอกคนข้างๆให้หยุดไม่ใช่มาบอกคนอื่นเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นในหมู่บ้านช่อกฐินตำบลหนองปริงจังหวัดนครสวรรค์ ในโพสต์บอกว่าควรทำอย่างไรกับคนแบบนี้บ้านเรามีคนแก่วัยเจ็ดสิบปีเดินออกกำลังกายยามเย็นที่เห็นถือไม้อยู่เพราะอีกฝ่ายชอบปล่อยหมาออกมาไล่กัดแถมมีปัญหากับคนในหมู่บ้านบ่อยแจ้งตำรวจไปหลายรอบก็เงียบมีปัญหากับคนทั่วทั้งซอยนักข่าวลงพื้นที่ไปพบกับพันตรีดำรงผู้เสียหายเล่าว่ามีปัญหากับเพื่อนบ้านรายนี้มานานนับปีและบ่อยครั้งมากโดยเฉพาะเรื่องหมาเนื่องจากสาวทอมเพื่อนบ้านรายนี้ชอบปล่อยหมาดุออกมาวิ่งเล่นตอนเย็นๆเกือบกัดตนเองและชาวบ้านหลายครั้งทำให้ออกนอกบ้านต้องถือไม้ป้องกันตัวเองแต่สาวทอมก็คิดว่าจะเอาไม้ตีหมาหัวร้อนใส่เข้าไปเอามีดออกมาขู่จนไม่มีใครอยากคุยด้วยเพราะคุยหรือเตือนก็กลายเป็นการทะเลาะกันทุกครั้งกระทั่งไม่กี่วันที่ผ่านมาเพื่อนบ้านรายนี้ขับรถออกจากบ้านบีบแตรยาวเร่งเครื่องมาด้วยความเร็วมาประชิดตัวเหมือนจะชนด้วยสัญชาตญาณทำให้กระโดดหลบหนีเอาชีวิตรอดจนเกิดการโต้เถียงตามคลิปหลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สภ.หนองปริงต้องการแจ้งข้อหาพยายามฆ่าแต่ตำรวจบอกว่าไม่รับแจ้งเพราะไม่เข้าข่ายความผิดเนื่องจากยังไม่ได้ถูกชนทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้น ในงานศพของพลทหารวัญวุฒิลำพภาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชาวอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ที่ตายในค่ายทหารเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานออกมาว่าพลทหารรายนี้ตายเพราะถูกทำร้ายจนม้ามแตก เนื่องจากถูกลงโทษหรือโดนซ่อม ฐานฝ่าฝืนลักลอบนำบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปในค่ายทหาร แต่ล่าสุดนางสาวสิริพรคุณวงศ์แม่ผู้ตายออกมายืนยันว่า จากการเจรจาพูดคุยกับฝ่ายทหารและพยาบาลทราบว่าลูกชายไม่ได้ถูกทำร้ายหรือเกิดอาการม้ามแตกจนตาย และไม่ติดใจการตายของลูกชายแล้ว และยอมรับว่าถึงแม้ลูกชายไม่มีโรคประจำตัว แต่มักเหนื่อยหอบเวลาออกกำลังกาย ซึ่งอาจเป็นสาเหตุทำให้ตายได้ ส่วนผลชันสูตรยังไม่มีรายละเอียดมากนัก ต้องรออีก สี่สิบห้า วัน ก่อนหน้านี้ค่ายทหารได้ยืนยันว่ารายงานตามข้อเท็จจริง ความเห็นแพทย์วินิจฉัยว่าเกิดจากโรคประจำตัวไม่มีการถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจ